สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแอป Get Paid นะครับ เป็นแอปมาใหม่นะ ก็เพิ่งเปิดได้ประมาณหนึ่งเดือนกว่านะครับ ในส่วนของแอปนี้ก็เป็นแนวดาวน์โหลด เกมมาโหลดดาวน์โหลดแอปมาแล้วก็เปิดใช้งานเนี่ย มันจะสะสมคะแนนเพื่อถอนนะครับ สมัครใหม่เนี่ยจะได้ หนึ่งพันแปดร้อย คะแนนนะครับ อ่ะตัวนี้เดี๋ยวเข้าไปดูในส่วนของตัวแอปเลยนะครับ อ่ะโอเค ก็เข้ามาสักครู่นะครับ สมัครใหม่ๆเนี่ยได้ หนึ่งพันแปดร้อย คะแนนนะครับ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ สองพัน คะแนนนะครับ นี่ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าเชิญเพื่อนได้ หนึ่งร้อย คะแนนนะครับ หน้าแรกอันนี้ที่ผมดาวน์โหลดไว้นะ ถ้าเล่น อันนี้อะไรเนี่ย เคมนาวนะครับ ถ้าเปิดเล่น อันนี้มันไม่บอกว่าได้เท่าไหร่นะ อ่ะ อันนี้ก็ไม่ได้บอกนะครับ ผมก็เพิ่งโหลดมานะครับ อ่า ไปดูในส่วนของการถอนนะครับ มาดูหน้าการถอนนะ คลิกเข้ามาตัวนี้ อ่ะ ถอนขั้นต่ำก็ สองพัน คะแนนนะครับ ก็เป็น ยี่สิบ เซนต์นะ ก็น่าจะเป็นค่ายเดียวกันหมดนะครับ ถอนเข้ามาเนี่ยน่าจะเป็นเงินในส่วนของ อ่า เงินยูโรนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของแอป Get Paid อันนี้ผมดาวน์โหลดในส่วนของ อ่า Yassy มานะครับ อ่ะ เปิดเข้าไม่ได้ ผมก็โหลดมาแล้วนะ เดี๋ยวลองดู เอ่อ เข้าในหน้าแอป แต่ว่าผมเปิดมามันขึ้นแต่หน้าแรกนะครับ แล้วมันก็ไม่กำหนดเวลาว่าต้องเล่นกี่นาทีถึงจะได้เหรียญนะครับ นี่ผมก็เปิดมามันก็ขึ้นแต่หน้านี้นะ <coughs> ก็ยังไม่เปลี่ยนหน้าอื่นเลย นี่ครับก็ยังงงอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวรอแอปใหม่มา จะได้เปิดแล้วก็ลองดูว่าจะได้คะแนนนะครับ อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของแอปนี้ถ้าถอนได้เดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ประมาณแอปที่โหลดเกมมาเล่นแล้วก็เปิดออนไว้เนี่ยก็มีประมาณ สิบสอง สิบสาม แอปแล้วนะ อ่ะ ในส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ